เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วผู้ชม แม่งผมโดนแย่ง roam ว่ะ เฮ้ยผู้ชมดูผมเล่นดิผมเล่น support tank แล้วก็ mage นะแล้วก็เขาเล่นอะไรอ่ะอุ้ย เล่นเยอะกว่าผมด้วยเว้ย oh my god คงต้องยอมเลยฮะเกมนี้ผมได้เป็นตำแหน่ง carry นะฮะ oh my god แล้วผมไม่ค่อยตึง carry ด้วยเดโอ้เปิดติมมี่เปิดคาเฟนี่ฮะผมคงต้องเล่นสจวตแหละจะเล่นเอลสุก็เรียกว่าถ้าเราไม่มั่นใจที่จะเล่นอ่ะผมก็ไม่เล่นดีกว่านะเอลสุ เล่นไอ้นี่ดีกว่าสจวตดีกว่าน่าจะเล่นง่ายกว่านะในเกมนี้โอ้ยท่านผู้ชมแล้วดูฝั่งตรงข้ามดิเขาเอาคีล่ามาป่าไอ้เชื่อคือแก้ทางผมแน่นอนอ่ะมาโอเคอย่าไปหวั่นนะอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นแค่ฝั่งตรงข้ามมี mage 3ตัวเท่านั้นเอง <laughs> ในเมื่อเราได้เป็นเลนบนนะครับผมก็ต้องมาเคลียร์ไอ้เจ้ามังกรตัวนี้ก่อนนะครับผม อยู่นี่หรือเปล่าเอาเหรอ มาดิ ขอละกันเฮ้ยเอาเหรอมาดิเล่นเหรอ เล่นเหรอ เล่นเหรอนี่ไงมาดิเอาเจ็บนะเอา นี่ไงไปดิ โอเค หรือว่ายืน trade ได้อยู่นะฮะยืน trade ได้อยู่ นี่ไงมาดิเฮ้ยโดนทุกนัดนะไม่กลับเบอร์ นี่ครับโอเคโอเค คีล่าจบบนนะเมื่อกี้เหมือนเราจะเห็นคีล่าจบบนด้วยยังไงครับผมรออยู่ มังกรเปิดแล้วเลือกเอาฮะจะเอาคนหรือเอามังกร ตาให้ เฮ้ยสวย สวยครับได้หนึ่ง ยังไงครับ ปีอยู่ อุ้ยเมื่อกี้โดนเหยียบ โอ้ยนาคอเราตายฮะแย่ละถอยได้ปะ พอ โอ้โหเรียบร้อยหมึกอุ้ย อุ้ยรอดได้ไงเรียบร้อยครับเราเสียมังกร ก็คงต้องเอา dark แหละ ไป dark เลยไป dark เลย เอาเลยคิกซี่มาอยู่บนได้ไงวะเนี่ย โอเคฮะ เอ้ยใจเย็นนะคิกซี่อยู่บนระวังเพื่อน นั่นไงแม่งมาจริง อึ๊บ ว้าวไม่ไหวเพื่อนหน่อยได้ปะเพื่อน โอ้ยเพื่อนเข้าไปลึกอย่าพึ่งอย่าโดนเข้าไปผมกลับนะ โอ้ my god หมึกตายปะน่ะ โอ้หมึกตายด้วยโอ้คีล่าขึ้นบน แย่ละแย่ละคีล่าขึ้นบนได้ปะ เฮ้ยนาคอสได้ปะ สวยครับสวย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 ผมกันบนทันปะวะ อุ้ยสวยอะมูราดวาร์ปลงมาสวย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 เลยสวยมากสวยสวยสวยมากสวยมาก ตีมี่หายนะ ตีมี่ได้อยู่บน ตีมี่ได้อยู่บนนี่ไงมาแล้วเฮ้ยเอ้า สวยดิงี้สวย ต่อได้นะหมึกวิ่งตีด้วยต่อได้ปะ ผมตีป้อมไม่ได้แค่นิดเดียวอ่ะไม่น่าได้ว่ะกีบหมดโอเคกีบหมดกีบหมดถอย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  เฮ้ยคิกซี่มาแย่แล้วหมึกถอยไปหมึกเดี๋ยวผมชนให้ถอยไปถอยไปสวย ผมมีแข็งอยู่ โอ้ยต่อเพื่อนพอปะ ไอ้ เมื่อกี้ผมปล่อยให้หมึกรอด จิตวิญญาณแท้งอ่ะมันก็แบบช่วยเพื่อนอ่ะ <laughs> แม่งมาเป็นแก๊งเลย ยังไงเพื่อนยังไงยังไงแย่ละเฮ้ย ผมแหลมเกินไปเมื่อกี้ ได้ปะได้ปะโอเคได้หนึ่งเฮ้ยไม่ไหวไม่อู้หมึกถอยมาได้ปะเพื่อนหมึกเพื่อน หมึกเพื่อนหมึกเขาเอาสุดแต่ดูเลือดผมด้วยผมสุดไม่ได้ ลีเลียขึ้นมาเติมได้อยู่ ได้อยู่เคลียร์คลิปได้อยู่ เคลียร์อยู่ อุ้ยสวย นี่เรียบร้อยโดนไปก่อนเลย <laughs> มันนัวจังวะ สวยป้อมแตกฟรีอยู่ โอ้ยโอ้โหไม่ตีก่อนทีนึงวะเมื่อกี้ มาดิมาดิ trade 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 มาหลอด ฮะ มันตีเขาได้ไงวะเมื่อกี้ผมจำได้ว่ากดซองไปแล้วนะหรือว่ามาหลอดมันตีสองเข้าวะ อ๋อมาตีเป็น true damage นี่ว่า เฮ้ยไม่น่าดีแล้วมาหลอดช็อกมาไม่โดนหนีได้นะเพื่อนเราคนน้อยมากหนีได้นะ โอ้โดนยกไม่ไหวอุ้ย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 มันมาเป็นแก๊ง มันมาเป็นแก๊ง สวยนาคอส นาคอสหนีมาสวย ผมโยกให้สวย สู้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  พันไปหมดแล้วสวนได้ปะ ตีมี่เกิดกีล่าได้ปะกีล่าไม่ได้อย่างน้อยตีมี่ได้ปะเพื่อนสวยมูลาด สวยโอ้ ไม่คน โอ้ไอเชี่ยมาหลอดมึงปาดกูเข้ามึงปาดกูเข้ามึงปาดกูเข้าเหรอฮะ นี่ไงเฮ้ยฮะไม่ตายได้ไงวะ โอ้ เฮ้ยผมรู้สึกสกอร์เกมนี้ผมไม่แย่นะเฮ้ยถือว่าเล่น carry ได้พอประมาณนะครับปานกลาง โอเคเกมนี้ผมมีทอยแล้วคีล่าไม่น่าเข้าแล้วแถมคีล่าตายแล้วด้วย ยังไงครับกลางได้นะมีแวนการ์ดตัวหนึ่ง มาฮะแต่ตีป้อมให้ทีนึงเฮ้ยตีมี่ตีมี่ตีมี่เอ้ยตีมี่ใช้ตีผมไม่โดนไม่ใช่ตีมี่ skill หนึ่งผมไม่โดน ยังไง ตีป้อมให้สวยอยู่สวยอยู่สวยโอ้ชนะแล้วแบบนี้ชนะแล้วมาหลอดตัวเดียว สวย โอเค แม่งเอ้ยเล่น carry นานนานๆจะเล่น carry ทีโอเคเอหนาด้วยว่า อู้ โอเคเย้10 ดาวแล้วอู้ โอ้ my god ได้อันดับหนึ่งนะได้เหรียญเงิน โอเคครับ เย้สจวตนะครับผมได้อยู่ โอเคคิดถูกแล้วที่เลือกมา <chuckles>